ติดเต็นท์หลังคาบน Tank สามร้อยต้องใช้อุปกรณ์แบบไหนไปดูกันครับ
สวัสดีครับวันนี้อยู่กับ Tank สามร้อยนะครับวันนี้จะพามาดูการติดตั้ง rack คานขวางสำหรับวางเต็นท์ครับตัวรถของ Tank สามร้อยเนี่ยมันเป็นเขาเรียกว่าราวลอยครับหรือว่าเรียก ride rail ครับซึ่งมันเป็นราวอยู่ด้านข้างรถครับน้ำหนักในการ กดรับอุปกรณ์เสริมเนี่ยมันจะอยู่บริเวณขอบตัวรถเนี่ยนะครับซึ่งเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาจากโรงงานครับแต่ว่าถ้าเป็นรุ่นเริ่มต้นมันอาจจะไม่มีครับตัวนี้
ค้าวางใจทีมงาน Northway และสินค้ามาตรฐาน THULE จากสวีเดนครับ วันนี้รถใหม่เพิ่งออกจากศูนย์ครับทำการ wrap กันรอยสักเล็กน้อยครับผม ขาจับและอุปกรณ์ตรงรุ่นไม่มีการเจาะตัดดัดแปลงใดๆครับ ประกอบแป๊บเดียวครับ ติดไม่เกิน สิบ นาทีเสร็จเรียบร้อยพร้อมเดินทางต่อครับ ติดตั้งง่ายไร้เสียงรบกวนต้อง THULE เท่านั้นครับ หากท่านใดสนใจสามารถสอบถามและปรึกษาทีมงาน Northway Outdoor บางใหญ่และตัวแทนจำหน่ายทั่วประเทศครับ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าครับ ขอบคุณครับ